สวัสดีครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชายชราคนหนึ่งจากต่างประเทศ ที่เขาเกือบจะสิ้นหวังในชีวิตหลังจากการสูญเสียภรรยาที่อยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ห้าสิบสอง ปี แต่แล้วประเทศไทยของเรากลับกลายเป็นที่ที่ช่วยชุบชีวิตของเขา ให้กลับมามีความหวัง มีรอยยิ้มและกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งอย่างน่าเหลือเชื่อเรื่องราวเริ่มต้นจากลูกชายของคุณลุงวัย แปดสิบเอ็ด ปีคนนี้ครับ เขาเล่าว่านี่คือคุณพ่อของผมท่านอายุ แปดสิบเอ็ด ปี และท่านเพิ่งเสียภรรยาไปเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ท่านอยู่กับแม่ของผมมานานถึง ห้าสิบสอง ปี ดูแลกันและกันจนถึงวินาทีสุดท้ายแม่จากไปเพราะภาวะสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือดในสมอง ส่วนพ่อหลังจากนั้นก็บอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ลองนึกภาพตามดูนะครับ คนที่อยู่กับคนรักมาครึ่งศตวรรษ อยู่ดูแลกันมาตลอด สิบ ปีสุดท้ายของชีวิต พวกเขาแทบไม่เคยห่างกันเลย แล้ววันหนึ่งคนที่รักมากที่สุดจากไป ทิ้งให้ตัวเองต้องอยู่บนโลกคนเดียว มันคงว่างเปล่าเกินจะอธิบายจริงๆ ลูกชายของคุณลุงไม่อยากสูญเสียคุณพ่อไปอีกคน เขาเลยตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่น่ารักมากๆเขาบอกว่าผมรู้ดีว่าพ่อของผมกำลังจะจมลงไปกับความเศร้า และผมก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ผมเลยขอร้องให้พ่อไปเที่ยวเมืองไทยกับผม เพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจไปฟื้นตัวและไปเจอชีวิตใหม่ๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ช่างน่าอัศจรรย์มากๆครับคุณดูพ่อของผมตอนนี้สิ พ่อของผมแข็งแรงสุดๆ ดูมีชีวิตชีวาและมีรอยยิ้มที่ผมไม่ได้เห็นมานานแล้ว เขายังเขียนประโยคนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งอ่านแล้วทำเอาน้ำตาคลอเลยทีเดียว เขาบอกว่า เหลือเชื่อขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยผมและช่วยรักษาพ่อของผม และทำให้เขามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมไม่สามารถนึกถึงสถานที่อื่นบนโลกใบนี้ ที่จะทำในสิ่งที่ประเทศทำ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนวัฒนธรรมอาหารล้วนน่าทึ่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ธรรมชาติที่งดงามหรืออาหารที่แสนอร่อยเท่านั้นนะครับ แต่เป็นคนไทย ความอบอุ่น ความเอื้อเฟื้อ และรอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ช่วยเยียวยาหัวใจของใครหลายคนที่กำลังบอบช้ำจากชีวิต และไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับ ที่รู้สึกแบบนี้ เพราะใน Reddit เองก็มีหลายกระทู้ที่ชาวต่างชาติออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงว่า การได้มาใช้ชีวิตที่เมืองไทยได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปยังไงบ้าง มีชาวอเมริกันคนหนึ่งได้โพสต์ว่า หลังจากหย่ากับภรรยาผมซึมเศร้ามาหลายปี ผมลองทุกอย่างแล้ว ทั้งยา ทั้งจิตแพทย์ แต่ไม่มีอะไรช่วยได้เท่ากับตอนที่ผมมาอยู่ที่เชียงใหม่ ผมตื่นมาเจอเสียงนกร้อง ผู้คนยิ้มให้ทุกวัน เดินไปตลาดก็มีคุณป้าชวนคุยเรื่องผลไม้ ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผมกลับมารู้สึกเป็นคนอีกครั้งที่นี่แหละ อีกคนหนึ่งก็แชร์ไว้ว่า ผมเป็นคนอังกฤษอายุ หกสิบแปด ปี หลังเกษียณผมรู้สึกเหมือนไม่มีใครต้องการแล้ว แต่ที่เมืองไทยผมได้เพื่อนได้ชุมชน ผมสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆในหมู่บ้านทุกคนเรียกผมว่าคุณลุงฝรั่ง ทุกครั้งที่มีเด็กมาหัวเราะกับผม ผมรู้เลยว่าผมยังมีคุณค่าและผมยังไม่หมดประโยชน์ในชีวิต ยังมีอีกกระทู้หนึ่งที่โด่งดังมากเขาเล่าว่า แม่ของผมเสียไปด้วยโรคมะเร็ง พ่อของผมแทบไม่พูดจากับใครอีกเลยเป็นปีๆ จนกระทั่งผมพาท่านมาเที่ยวเมืองไทย เราอยู่ที่หัวหินด้วยกันเกือบสองเดือน พ่อเริ่มยิ้ม เริ่มเดินเล่นที่ชายหาด เริ่มชวนผมคุยเรื่องชีวิตอีกครั้ง และก่อนกลับ พ่อก็พูดว่าขอบใจลูกที่พามาที่นี่ พ่อรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง อ่านแล้วก็อดรู้สึกภูมิใจไม่ได้เลยจริงๆครับ ที่ประเทศไทยของเรา มีสิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่ทำให้คนจากอีกฟากโลกอบอุ่นหัวใจขนาดนี้อีกคนหนึ่งก็แชร์ไว้ว่า ผมทำงานกับบริษัทเดียวมา สี่สิบ ปี และทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง จากนั้นพ่อและพี่ชายของผมก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายในวันเดียวกัน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เสียชีวิต แม่ของผมก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองอย่างรุนแรง ทำให้ท่านเหลือเพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่แขนซ้ายเท่านั้น แต่ก็ยังคงเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ จากนั้นสุนัขของผมก็ตาย ผมดูแลคุณแม่จนกระทั่งเห็นได้ชัดว่าผมรับมือไม่ไหวแล้ว เพราะผมยังต้องทำงาน ดังนั้นผมจึงต้องส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา เรื่องนี้ทำลายหัวใจผมมาก แม่เป็นนักโทษอยู่ในร่างกายนั้น สี่ ปี เมื่อเธอเสียชีวิตผมขายทุกอย่างและย้ายมาอยู่ในชนบทในไทย ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในความเงียบสงบและผมก็รักที่นี่มาก ตอนนี้สุขภาพจิตของผมดีขึ้นแล้ว อีกคนหนึ่งก็แชร์ไว้ว่าแม้จะมีเรื่องบ่นมากมายที่คนบ่น ซึ่งหลายๆเรื่องก็จริง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเมื่อเทียบกับชีวิตที่อื่น ผมไม่เคยรู้สึกสงบเท่ากับเมืองไทยมาก่อน ผมเจอภรรยาที่นี่ครอบครัวของเธอวิเศษมาก ผมรู้สึกได้ถึงความรักและการสนับสนุนจากพวกเขาจริงๆ พวกเขาดูแลผมดีกว่าครอบครัวแย่ๆที่บ้านผมเสียอีก ที่นั่นผมซื้อของกินเองยังไม่ได้เลย เพราะแม่ไปตลาดแล้วอยากเอาอาหารมาให้เรากินทั้งอาทิตย์ผมอยู่ที่ประเทศไทยมาห้าปีแล้ว และผมก็มีความสุขที่สุดในชีวิต อีกคนหนึ่งก็แชร์ไว้ว่า ฉันเคยโดดเดี่ยวและซึมเศร้าในอเมริกา ฉันโหยหาการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่จริงใจ ไม่ว่าจะเป็นจากแคชเชียร์ พนักงานบริการอาหารหรือใครก็ตาม แต่คนอื่นๆก็รู้สึกหดหู่เครียดและโกรธเคือง ฉันไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการทางสังคมของตัวเองเลย ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทยแล้ว ที่นี่ทุกคนจริงใจและยิ้มแย้มแจ่มใส ผู้คนมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากมาย ทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น ฉันไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก เรากลับมาที่คลิปของคุณลุงชาวอังกฤษวัย แปดสิบเอ็ด ปีกันต่อนะครับ พอหลังจากที่ลูกชายของเขาโพสต์เล่าคลิปเรื่องราวความประทับใจของพ่อของเขาในประเทศไทยลงในโซเชียล จากนั้นก็ได้มีชาวต่างชาติหลายต่อหลายคนเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ไว้อย่างน่าสนใจ อย่างบางคนก็เข้ามาแชร์ว่า คุณพ่อของฉันเพิ่งเสียเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ประเทศไทย ตอนนั้นท่านอายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว ท่านย้ายมาอยู่ในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และท่านมีความสุขมากจริงๆฉันเคยมาเยี่ยมท่านสองครั้ง ครั้งละหกสัปดาห์ ฉันได้เห็นว่าท่านมีความสุขและใช้ชีวิตได้ดีแค่ไหน ฉันเสียใจมากที่ท่านจากไป แต่ครอบครัวของเราทุกคนรู้ดีว่าท่านมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นเพราะวัฒนธรรม อาหาร การรักษาพยาบาล สภาพอากาศ และค่าครองชีพในไทยที่เอื้ออำนวยให้กับท่านจริงๆ ขณะที่คนก็หยิบยกเรื่องราวจากอดีตมาเล่าให้ฟังว่าฉันอาจเคยเล่าไปแล้ว แต่ขอเล่าอีกครั้งก็แล้วกัน เมื่อปี สองพันหก พ่อของฉันเดินทางมาเยี่ยมฉันที่ประเทศไทย ท่านเป็นทหารผ่านศึก และพิการครึ่งตัวซีกซ้าย ท่านกับแม่พักที่โรงแรมดุสิตธานีเก่า ทุกเช้าแม่จะเข็นรถพาพ่อไปเดินเล่นรอบสวนลุม แล้ววันหนึ่งมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งในสวนเข้ามาทัก และไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆข้างซ้ายของร่างกายที่เคยขยับไม่ได้กลับเริ่มทำงานอีกครั้ง แต่พอพ่อกลับออกจากไทยทุกอย่างก็กลับมาขยับไม่ได้เหมือนเดิม อีกคนหนึ่งก็เล่าว่าฉันไปเที่ยวเมืองไทยเก้าเดือนหลังจากพ่อเสียชีวิต และที่นั่นก็ช่วยเยียวยาฉันได้จริงๆ เมืองไทยเป็นสถานที่ที่พิเศษมากๆ จากนั้นก็มีผู้สูงวัยคนหนึ่งมาเล่าแบบอบอุ่นใจว่า ตอนนี้ฉันอายุ เจ็ดสิบ แล้ว และเกษียณมาอยู่เมืองไทยได้สามปี บอกเลยว่าทั้งร่างกายและจิตใจดีขึ้นมาก คุณเป็นลูกชายที่ยอดเยี่ยมมาก และคุณควรภูมิใจในตัวเองจริงๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะขาดวิตามินดีก็ได้นะ พอมาเจอแดดได้ออกไปรับแสงตะวันเลยทำให้สุขภาพดีขึ้น ในขณะที่อีกคนก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่อบอวลด้วยความทรงจำว่า ฉันไปเมืองไทยมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว แต่ฉันไม่ได้ไปอีกเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หลังจากคู่ชีวิตของฉันเสียชีวิต ฉันไม่กล้าไปที่นั่นที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน มันมีแต่ความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจเดินทางกลับไปคนเดียวในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แล้วมันก็เยียวยาฉันได้จริงๆ เมืองไทยเหมือนเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของเรา และมอบความหวังให้กับชีวิตอีกครั้ง บางคนก็ให้เครดิตกับความรักของครอบครัวว่าเป็นพลังสำคัญที่สุดโดยบอกว่าเมืองไทยอาจมีส่วนก็จริง แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือครอบครัวเขามีลูกที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่พูดถึงการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุในไทยว่า ในหลายๆประเทศผู้สูงอายุเหมือนเป็นคนที่ถูกหลงลืม แต่ในประเทศไทยชุมชนชาวต่างชาติสูงอายุมีมาก ทำให้หาเพื่อนที่มีไลฟ์สไตล์และความสนใจคล้ายกันได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้เลยว่าทำไมคุณลุงคุณตาถึงใช้ชีวิตดีได้ที่นั่น มีอีกคนหนึ่งที่เล่าว่าฉันพาพ่อมาเมืองไทยเช่นกัน ฉันก็ทำแบบเดียวกันกับพ่อเมื่อห้าปีก่อน ท่านชอบวิถีชีวิตที่ไทยมาก ตอนแรกก็ใช้เวลาปรับตัวสักพัก แต่ตอนนี้หลงรักเมืองไทยไปแล้ว เห็นท่านยิ้มได้อีกครั้งมันดีจริงๆ หรือบางคนก็พูดจากประสบการณ์ตรงที่ได้เห็นหลายชีวิตเปลี่ยนไปในไทยว่าฉันว่าคุณทำทุกอย่างได้ถูกต้องแล้วนะ ฉันไปเมืองไทยมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และรู้จักผู้สูงอายุหลายคนที่สูญเสียคู่ชีวิตแล้วมาตกหลุมรักเมืองไทย คนไทยเป็นคนน่ารักที่สุดในโลกเลยแหละ อีกเสียงหนึ่งก็เล่าความรู้สึกหลังมาอยู่เมืองไทยแบบเต็มหัวใจว่า ฉันอยู่เมืองไทยมาสามเดือนและมันเปลี่ยนชีวิตฉันไปเลย รักทั้งผู้คนวัฒนธรรม ธรรมชาติ ทุกอย่างคือความสวยงามจริงๆ ดีใจกับคุณพ่อของคุณด้วยนะ คุณเป็นลูกชายที่น่าทึ่งมาก ส่วนอีกคนก็พูดถึงความรู้สึกเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อได้อยู่ท่ามกลางคนไทยว่า ฉันไปเมืองไทยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็ฉันก็ยิ้มหุบไม่ได้อีกเลย ฉันรักผู้คนที่นั่นมากและชอบทัศนคติของเขา เรื่องเล็กๆอย่างการไม่โมโหเวลาขับรถมันทำให้รู้สึกดีขึ้นจริงๆ อีกคนพูดถึงการเยียวยาหลังสูญเสียคนสำคัญว่า ฉันเข้าใจเลย ฉันก็ไปเมืองไทยสามเดือนหลังจากแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ตอนนั้นฉันไปพักที่รีสอร์ทสุขภาพ แล้วมันก็ช่วยเยียวยาได้จริงๆ เมืองไทยคือสถานที่ที่ฉันอยู่ได้ตลอดไปมันช่างสวยงามเหลือเกิน และปิดท้ายด้วยความหวังจากครอบครัวหนึ่งที่อยากพาคุณพ่อสามีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไทยเขาบอกว่า ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราว พวกเรากำลังพยายามโน้มน้าวคุณพ่อของสามี ให้ย้ายมาอยู่กับเราที่เมืองไทยเพื่อเหตุผลเดียวกันเลย เขาเคยดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นานถึง ยี่สิบห้า ปี แม่เสียไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่เลย เราต้องพาเขาออกมาจากตรงนี้ ไปในที่ที่เขาได้เยียวยาใจอีกครั้ง ฉันเข้าใจคุณเลย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ บางทีเราคนไทยอาจจะมองข้ามคุณค่าของประเทศตัวเองไป แต่ในสายตาของใครบางคน เมืองไทยนี่แหละคือบ้านหลังที่สอง คือสถานที่เยียวยาทั้งกายและใจ คือความหวังสุดท้ายที่พวกเขามีในวันที่โลกทั้งใบกำลังมืดมิด และเรื่องราวของคุณลุงวัย แปดสิบเอ็ด ปีคนนี้ ก็คืออีกหนึ่งหลักฐานที่พิสูจน์ว่า ประเทศไทยยังคงเป็นที่พักใจของใครหลายคน คุณผู้ชมชมคลิปจบแล้ว มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือให้กำลังใจทางช่องได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ